สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอิวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ลูกควายเกิดมา ไม่สมบูรณ์นะครับนะ หรือพูดภาษาอีกภาษาหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของควายนั้นแท้งลูก นะครับนะซึ่งลูก ออกมาตอนที่ยังไม่ครบกำหนด ตอนออกนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะให้ รับชมและรับฟังในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับนะว่าสาเหตุของลูกควาย ที่เกิดมาแล้วไม่สมบูรณ์หรือควายแท้งนั้น อาจจะมีหลาย สาเหตุนะครับ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยของลุงบุญส่งที่จะต้อง ค้นคว้าว่า เหตุ นะครับนะที่เกิดให้ควายแท้งนั้นเป็นเพราะอะไรนะครับนะ เพราะว่า ควายของลุงบุญส่งปีนี้นะครับนะรู้สึกว่าแม่ควายนั้นผอมโซมมาก นี่ประเด็นที่หนึ่ง ก็เพราะสาเหตุมาจากในเรื่องของการให้อาหารนะครับนะ ไม่สมบูรณ์นั่นเอง เพราะว่าใช้เรื่องเครื่องตัดหญ้า ลูกชายไปตัดมานั้นก็ตัดมาในเรื่องของ หญ้าที่ไม่มีคุณภาพนี่เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับนะอีกสาเหตุหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของพ่อควาย นะครับที่ผมซื้อมาใหม่ นะครับที่ผมเคยออกคลิปไป ว่าพ่อควายนั้นมันเป็น ในเรื่องของมีเชื้อแท้งหรือไม่นะครับนะนี่อีกสาเหตุหนึ่ง และอีกสาเหตุหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของ การที่เรา ดูแล นะครับนะหรือถูกในเรื่องของ ควายในฝูงนะครับนะที่ ขวิดกันนะครับนะจนให้เกิด นะครับนะแท้งลูกออกมา ก็เป็น 2-3 ประเด็นนะครับนะที่ผมจะพูดในวันนี้ครับ ขอเชิญรับชมในเรื่องของควายที่เกิดมา ไม่สมบูรณ์นะครับนะ รับชมเลยได้เลยครับ นี่คือลูกควายที่เกิดมานะครับนะที่ไม่ครบเดือนนะครับนะ เกิดมาแล้วนั้น ก็ มีในเรื่องของ ร่างกายนะครับก็ครบ32นะครับนะ เท้า นะครับนะหัว นะครับนะเนื้อตัวนั้นก็อ้วนท้วนดี แต่ ยังที่ไม่สมบูรณ์ดีนั่นก็คือในเรื่องของขน นะครับนะขนนั้นรู้สึกว่าจะ เหี้ยนเตียนแล้วก็ ขนนั้นยังไม่ยาวนะครับนะเพราะว่าลูกควายที่เกิดมานั้นก็ยังไม่ครบกำหนดนะครับนะที่จะครบกำหนดนั้นก็ประมาณอีกสัก 3 เดือนหรือ 2 เดือนนะครับนะที่จะคลอดออกมาหรือออกมานะครับนะนี่คือในเรื่องของ ผลการที่เรา จะต้องค้นหาสาเหตุนะครับนะว่า สาเหตุจริงๆนั้นที่ลูกควาย ที่เกิดมาไม่สมบูรณ์นั้นมันเป็นเพราะอะไรนะครับนะ เพราะว่า ปีนี้รู้สึกว่าจะเกิดมาไม่สมบูรณ์นี่2ตัวเข้าปีนี้นะครับนะที่รู้สึกว่า แม่ควายปีนี้ผอมโซมมากนะครับนะซึ่งเป็น สาเหตุทำให้ ลูกควายของ ลุงบุญส่งนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับนะนี่อีกตัวหนึ่งที่ผมออกคลิปไปว่า แม่ไม่มีน้ำนม นะครับนี่ผมป้อนในเรื่องของ นมผงเสริมกับนมแม่นะครับที่เขาเคยดูดน่าจะมีน้ำนมบ้างเล็กน้อยนะครับนะ ก็ยัง ในเรื่องของ กักตัวเอาไว้นะครับนะที่ไม่ปล่อยตามฝูงก็เพราะว่ากลัว ลูกควายนี้จะโทรม นะครับนะก็เลย มัดแม่เอาไว้ นะครับนอกฝูงก่อน นะครับนะ นี่คือสาเหตุอีก สาเหตุหนึ่งที่เป็นปัญหาอยู่ที่ ผู้ที่ประกอบในเรื่องของทำมาหาเลี้ยงชีพในเรื่องของฟาร์มควายหรือฟาร์มต่างๆนะครับนะเราก็ต้อง ค้นหาสาเหตุในเรื่องของปัญหาอุปสรรคครับ อันนี้เกิดมานี่ ถ้าพูดถึงตีราคาค่างวดนะครับนะถ้าผมนำไปขายนั้นก็ได้จะประมาณตั้งแต่ตัวละ500 บาทถึง 1,000 บาทนะครับนะ แต่ควายตัวนี้ที่ลูกควายเกิดมาไม่สมบูรณ์นั้น ลุงบุญส่งจะไม่ขายครับ ที่ไม่ขายนั้นก็เพราะว่า ลูกควายตัวนี้นั้น มันเป็นอาหารชั้นโปรดของลุงบุญส่งนะครับนะซึ่ง ถ้าเราชำแหละแล้วก็ นำไปย่าง นะครับนะให้เนื้อนั้นแห้งหมาดๆแล้วก็นำไปนึ่งหรือไปต้มทำน้ำจิ้มให้ดีนั้นก็ถือว่าสุดยอดของลุงบุญส่งครับ เพราะว่า เวลาเราย่างเราต้มหรือเรานึ่งก็จะเป็น อาหารที่นุ่มนะครับนะซึ่งผู้ที่มีอายุสูงฟันไม่ค่อยมีหรือการขบเคี้ยวไม่ค่อยดี ก็ถือว่าขบเคี้ยวได้ง่าย นะครับนะแล้วก็ ถูกปากถูกใจของผู้ที่ชอบนะครับนะสำหรับลุงบุญส่งนั้น ชอบมากครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราผลิตขึ้นมาแล้วนะครับนะเราก็ กินสิ่งที่เราผลิตขึ้นมานั่นก็คือพวกรกพวก ลูกควายที่เกิดมาไม่สมบูรณ์หรือลูกควายที่ตายโดย ในเรื่องของไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงเราก็นำมาชำแหละที่ ทำมา นำมาเป็นอาหารได้นะครับนะ นี่คือในเรื่องของ การ เขาเรียกว่า ประกอบสัมมาอาชีพในเรื่องของ มรรคมีองค์8นั่นก็คือหาเลี้ยงชีพ นะครับนะ โดยชอบ เพราะเราไม่ได้ไป ลักขโมยหรือไป ซื้อมาในราคาแพงๆเราก็ในเรื่องของต้นทุนนั้นก็ถูก นี่ก็เป็นเรื่องในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะของร.9นั่นเอง ไม่ว่าอาชีพไหนๆครับนะถ้าท่าน นะครับนะตั้งใจที่จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นั่นก็คือในเรื่องของการผลิต นะครับไว้กินเองไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง อะไรที่เรามีพื้นที่ปลูกผักสวนครัวมีในเรื่องของ ที่ดิน นะครับนะถึงไม่มากมายแต่เราก็ใช้ในเรื่องของปลูกผัก พืชผักหมุนเวียนที่จะลดรายจ่ายของเรานั้น ก็สามารถทำได้ครับ ลุงบุญส่งนั้นขอฝากข้อคิดว่าท่านมี ในเรื่องของ พื้นดินอยู่ลุงบุญส่งก็ขอให้ข้อคิดว่า จะยากจนยากดีมีจนอย่างไรนั้นเราอย่าขายที่ดินของเราเป็นอันขาดไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ นะครับนะ มีไม่กี่ตารางเมตรหรือไม่กี่ตารางวาเราก็สามารถที่จะสร้างในเรื่องของ อาหารผลิตอาหารขึ้นมาได้ถ้าเรามองให้ดีวิเคราะห์ให้ถูกหรือ ตั้งต้น นะครับนะสร้างหลักปักฐานให้ถูกแล้วนั้น เราก็จะอยู่ได้ครับนะในประเทศไทยของเรานั้นถือว่า เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของพื้นที่ธรรมชาติ สร้างสรรค์ให้เรามาอยู่ในสิ่งที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับนะในประเทศไทยของเรา เพราะเป็นประเทศที่สามารถที่จะทำการเกษตรนั้นได้หลายรูปแบบครับ นี่คือความพยายามที่ลุงบุญส่งนั้นจะต้องค้นคว้าหาในเรื่องของ ความอยู่รอดของชีวิตหรือการปฏิบัติธรรมนะครับนะเพื่อที่จะให้ ตัวเราเองนั้น อยู่รอด นะครับนะ ไม่ต้องไปเบียดเบียน ธรรมชาติมากนักไม่ว่าการทำลายป่าหรือบุกรุกในเรื่องของทำลาย สิ่งธรรมชาติที่สร้างสรรค์ให้เรานั้นให้เกิดมีความสมดุลกัน นะครับนะนี่คือผลผลิตที่ลุงบุญส่งนั้น นะครับตั้งใจที่จะต้อง พิสูจน์ในเรื่องของ ความยากจนในเรื่องของความ สมดุลในเรื่องของ ชีวิตนะครับนะ ที่พระพุทธเจ้านั้นได้ สอนมานั้นก็เพื่อที่จะให้ พุทธศาสนิกชนนั้นต้อง นะครับนะ ควบคุมตัวเองดูแลจิตใจของตัวเองบังคับตัวเองอย่าปล่อยตามจิตใจตัวเองที่มี เขาเรียกว่าโลภโกรธหลงอยู่แล้วเป็นเชื้อนำนะครับนะถ้าเรา ปล่อยตามจิตตามใจปล่อยไปโดยที่เราไม่ยอมบังคับจิตใจของเราให้อยู่ในเรื่องของความพอเหมาะพอดี ในเรื่องของความพอเพียงนะครับนะท่านก็จะพบกับความ ทุกข์ระทมขมใจหรือทุกข์ใจอย่างหนักนั่นก็คือในเรื่องของ เราพัฒนาเจริญไปเรื่องของด้านวัตถุแต่อย่างเดียว นะครับนะโดยไม่คำนึงถึงในเรื่องของพัฒนาในเรื่องของด้านจิตใจนั่นก็คือใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ มาเป็นตัวสร้างสมในเรื่องของ รักษาจิตใจของเรานั้นให้เกิดมีความสมดุล เราจะทำอะไรนั้นเราจะต้องประยุกต์ใช้ในเรื่องของความพอเหมาะพอดีในเรื่องของ ไม่ให้สุดโต่งไปส่วนใดส่วนหนึ่ง สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ผลิตขึ้นมานั้นก็เพื่ออำนวยความสะดวกเราก็จะต้อง พยายามนะครับนะ ที่จะไม่ใช้วัตถุนั้นเป็นตัวนำแต่เราจะต้องควบคู่กันไปในเรื่องของ ทั้งในเรื่องของด้านจิตใจในเรื่องของด้านวัตถุนะครับนะก็เพื่อที่จะให้เรานั้น อยู่ในเรื่องของความพอเหมาะพอดีในเรื่องของ ภาระในเรื่องของความ ทุกข์ร้อนในเรื่องของที่เราไม่มีก็ไป นะครับนะซื้อของผ่อนส่งหรือไปซื้อในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างมานั้นเรายังไม่มีหลักประกันที่จะนำส่งคืนเขาได้นั้นลุงบุญส่งก็ให้ข้อคิดว่า เราอย่าไปรีบทำครับถ้าท่านทำมาถลำลึกไปนั้น ก็จะไปแก้ปัญหาในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของ ภาระต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การนำมาหาเลี้ยงชีพนั้น ถ้าเราไปกู้ ของเขามานะครับเรานำส่งคืนเขาไม่ได้ก็อย่า ทำโดยเด็ดขาดนะครับนะผมลุงบุญส่งให้ข้อคิดถ้าไม่เป็นเรื่องของ การนำมาเพื่อที่จะลงทุนขยายในเรื่องของเพิ่มพูนรายได้ของเรานั้น ถ้าเรายังไม่ถึงเวลาเราก็อย่าเพิ่งตัดสินใจทำครับ นี่คือในเรื่องของข้อคิดในวันนี้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ถ้าเราไม่พึ่งลำแข้งของตัวเองไม่พึ่งตัวเอง ไม่สอนตัวเองไม่บังคับตัวเองครับนะท่านก็จะถลำลึก ในเรื่องของความทุกข์ยากร้อนรนในเรื่องของด้านจิตใจนะครับนะ ที่ทำให้เรานั้นจะต้อง ทุกข์ร้อน นะครับนะในเรื่องของจะต้องหาเงินทองมาใช้คืนเขา นะครับลำพังแต่จะหาซื้อหากินอยู่ แต่ละวันทุกวันก็จะไม่มี นะครับนะนี่คือปัญหาครับนะถ้าหากว่าเราใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วหลักในเรื่องของ เราจะต้อง นำในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม ที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างสมและเป็นตัวอย่างที่ดีนั้นมาประยุกต์ใช้ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หนุ่มสาวเฒ่าแก่ เราจะต้องรักตัวรักเขาเรียกว่า รักเนื้อ ตัวหรือรักตัวสงวนตัวนะครับนะในเรื่องของ การ สร้างในเรื่องของหลักประกันหรือสร้างในเรื่องของครอบครัวที่เป็น ครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่ อยู่อย่างมีความสุขหรืออยู่ ในเรื่องของ เราสร้างขึ้นมาในเรื่องของสวรรค์นะครับนะนั่นก็คือความสุขกายสบายใจก็ จะต้องพึ่งตัวเองครับนะจะต้องควบคุมตัวเองจะต้องบังคับตัวเองจะต้องอย่าปล่อยจิตใจตัวเองนั้นออก นอกเขาเรียกว่าประเพณีในเรื่องของรัก นวลสงวนตัวรัก ครอบครัวรัก พ่อรักแม่ นะครับนะบรรพบุรุษหรือพ่อแม่ให้คำแนะนำสั่งสอนอย่างไรนั้นเราก็จะต้อง เชื่อฟังครับนะเชื่อฟังในสิ่งที่ถูกนะครับนะนี่ลุงบุญส่งขอเน้น ถ้าเชื่อฟังในส่งถ้าพ่อแม่ บางท่านบางคนนั้นถลำลึก อาจจะทำตัวไม่เหมาะสมนั้นเราก็อย่านะครับทำตาม ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเขาเรียกว่ารัก นวลสงวนตัว นะครับนะเพื่อให้ติดเป็นนิสัยสร้างความ ถ้ามีครอบครัวเราก็สร้างความอบอุ่นสร้างความ สุข ในเรื่องของ สร้างครอบครัวที่เป็น ครอบครัวที่มีความสุขครอบครัวที่เป็นสวรรค์ มีลูกนั้นลูกก็เกิดมาในเรื่องของเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะครับนะถ้าใครไม่รู้ใครไม่เห็นตัวเรานั้นเป็นผู้รู้ผู้เห็น นะครับเป็นคนแรกก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจนะครับลำบากใจ คิดอะไรก็วนเวียนอยู่แต่ที่เราทำผิดลงไปนั้น ว่ามันจะมีโทษมีทุกข์มีร้อนอย่างไรนั้นก็ร้อนรนทุกข์ใจนี่คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ลุงบุญส่งนั้น วันนี้ก็ให้ข้อคิดว่า ทุกเรื่องทุกอย่าง ท่านจะต้อง พึ่งตัวเอง และลดรายจ่ายของตัวเองสิ่งที่ไหนสมควรและไม่สมควรนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้อง ดูแลตัวเองทั้งนั้นครับนะอย่าไปโทษ คนอื่นอย่าไปเหมารวมว่าคนอื่นนั้นคิด ไม่เหมือนกับเราหรือ คิดแต่จะทำลายเราแต่เราจะต้องคิด รักตัวเองครับนะ รักตัวเองนั้นก็หมายความว่า สิ่งไหนที่มันทำให้เรานั้นเดือดร้อน เราก็อย่าไป หาในเรื่องของความทุกข์ร้อนขึ้นมาเช่นเขามาด่าว่าหรือเขามาชักนำไปในสิ่งที่ไม่ดี เราก็ต้อง เบี่ยงบ่ายหรือหลบเลี่ยงหลีกลี้ในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ ไม่มีสิ่งที่ทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจครับ ครับวันนี้ผมก็ขอนำเสนอในเรื่องของข้อคิดคือ ผลิตไหนสิ่งไหนมานั้นเราก็รับประทานในสิ่งนั้นเพราะเป็นสิ่งที่ เราสร้างเราผลิตขึ้นมาเองก็เป็นต้นทุนที่ถูกอยู่นะครับนะ ก็เป็นในเรื่องของข้อคิดในวันนี้ในเรื่องของ ผลิต นะครับนะได้ขึ้นมาเราก็รับประทานเอง ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ไปมากมายครับขอขอบคุณครับวันนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ